ก็เงินเฟ้อเราคิดว่ายังไม่เห็นจุดพีคนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าเราจะเห็นเงินเฟ้อไต่ขึ้นไปอีกนะครับ จากการ pass through หรือการส่งผ่านต้นทุนของผู้ประกอบการผนวกกับการอุดหนุนเนี่ยค่อยๆทยอยลดลงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ ผมคิดว่าเราอาจจะเห็นจุดพีคได้สักไตรมาสที่3นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเงินเฟ้ออาจจะชะลอตัวลงได้ จากราคาน้ำมันที่เริ่มชะลอตัวลงเศรษฐกิจโลกที่เริ่มที่จะชะลอตัวลงเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่า เงินเฟ้อเราไม่กังวลใจเท่ากับการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในปีหน้าครับ
คิดว่าจุดพีคจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อเราทำไว้ <laughs> ประมาณสัก 7% กว่าๆครับ ก็ใกล้เคียงกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประมาณการเอาไว้ครับ พยายาม ประเมินจาก2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือสภาพเศรษฐกิจนะ อย่างที่2ก็คือการสื่อสารจากธนาคารแห่งประเทศไทย ประการแรกก่อนก็คือว่าสภาพเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยไม่ได้เอื้อให้เราขึ้นดอกเบี้ยได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกับสหรัฐอเมริกา เพราะการฟื้นตัวของตลาดแรงงานเองเนี่ยไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น GDP ไทยเองก็ยัง ค่อยๆโตอยู่นะครับ โดยเปรียบเทียบ อันที่2เนี่ยดูจากการสื่อสารของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยบอกชัดเจนนะครับว่าเริ่มที่จะคิดขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ไม่ได้บอกและส่งสัญญาณว่าจะขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่บอกแค่ว่ามีความจำเป็นนะเราได้ยินนะครับว่าถอนคันเร่งนะ แต่ว่าไม่ได้เหยียบเบรก เพราะฉะนั้นเรายังคิดว่าการขึ้นไม่ได้ขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเป็นการขึ้นและดูนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไปมากกว่า ซึ่งถ้าถามผมเองเนี่ยผมคิดว่าความเสี่ยงมันมีมากถ้าสรุปรวมๆแล้วจะขึ้นได้ต่อเนื่องไหมผมคิดว่าไม่น่า วันนี้ SCBIC เราประมาณการไว้ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย1ครั้งนะครับในไตรมาสที่3นะครับในระยะต่อไปเนี่ยเราขอรอดูครับว่าผลของเงินเฟ้อที่มันจะปรับตัวลงเนี่ยจะเร็วแค่ไหนผนวกกับ การฟื้นตัวหรือว่าการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกด้วยครับ ถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า ถ้าไตรมาส 4 มาถึงเนี่ยเราจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้หรือไม่ แต่ผมเชื่อว่าความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจมีมากขึ้นนะครับ วันนี้เราอาจจะให้ความสนใจทางด้านเงินเฟ้อค่อนข้างมาก แต่ผมว่าถ้าเวลาผ่านไปสัก 5-6 เดือนเนี่ยประเด็นที่อยู่ในการพูดคุยกันเนี่ยจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าเรื่องเงินเฟ้อครับ ผมคิดว่า ช่วงเวลานี้การทำนโยบายทางเศรษฐกิจไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจยังฟื้นไม่เต็มตัวแล้วก็การฟื้นตัวเนี่ยไม่เท่ากันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเงินเฟ้อก็มานะครับจริงๆแล้วมาตรการทางการคลังนะครับช่วยได้ผ่านการอุดหนุนนะครับ ทางด้านราคาพลังงานทางด้านค่าใช้จ่ายของคนที่ได้รับผลกระทบสูงนะครับส่วนใหญ่เป็น ชนชั้นกลางนะครับที่มีตะกร้าเงินเนี่ยใช้ บริโภคอาหารแล้วก็ราคาพลังงานเยอะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าการผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นนโยบายการคลังการเงินยังมีความจำเป็นนะครับเพื่อให้ประคองเศรษฐกิจฟื้นไปได้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเศรษฐกิจมันจะค่อยๆฟื้นนะครับหรืออย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อเจอการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็จะ ถูกกระทบน้อยกว่าโดยเปรียบเทียบครับ จริงๆ SCBIC ปรับการคาดการณ์เศรษฐกิจขึ้นนะครับจาก 2.7 เป็น 2.9 ถามว่าสาเหตุมาจากอะไรก็มาจากการเปิดประเทศครับแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศที่น่าจะทยอยฟื้นตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแรงขับเคลื่อนสำคัญเนี่ยในระยะต่อไปก็น่าจะมาจากภายในประเทศเองครับเรามองมุมมองที่มองไปนอกประเทศเนี่ยเราพบว่า คลึ้มเลยครับก็ เหตุการณ์ในโลก ที่พัฒนาแล้วต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงนะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นสำคัญของมุมมองต่อเศรษฐกิจของเราในวันนี้เนี่ยเราคิดว่าเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจะเปลี่ยนไปครับจากส่งออกที่เคยเป็นตัวชูโรงนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะกลายเป็นภาคบริการครับแล้วก็เป็นภาคท่องเที่ยวในระยะต่อไปครับทั้งปีเราคิดว่าโมเมนตัมของการฟื้นตัวจะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เราเห็นการฟื้นได้ถ้าเป็น QQ เนี่ยต่อเนื่องเลยครับไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นะครับจากอะไรก็อย่างที่เรียนก็คือว่าจากการเปิดประเทศนี่แหละครับแล้วก็จากการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นวันนี้เนี่ยเรายังให้มุมมอง นักท่องเที่ยวค่อนข้าง conservative นะครับ 5.7 ล้านคนแต่ว่าเราก็อยากจะ มีความหวังแหละว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าเลขมันมากกว่านี้มันก็ดีครับมันก็เป็น upside บวกกับ downside ที่มันจะเข้ามาผ่านการส่งออกครับ